สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศ ก็มีแดดค่ะ มีแดดแต่ว่าเย็นค่ะ วันนี้วรุตาก็เลยอยากจะทำสวนนิดนึงค่ะ ตัดกิ่งกุหลาบที่ยังไม่ได้ตัดเพื่อรอเตรียมฤดูหนาวค่ะ ยังไง สามสิบ วันในประเทศเยอรมัน ก็เป็นชีวิตที่นะ อยู่กันแบบรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยว เนาะเรื่องสำคัญมากๆในเรื่องของสุขภาพนะคะ วันนี้โอกาสดีวรุตาก็เลยมาทำสวนค่ะ มากันเลยค่ะ ไปช่วยทำสวนกัน ไปกันเลย อันดับแรกตัดกุหลาบก่อนนะคะ กุหลาบค่ะ อุ้ย ยังมีดอกอยู่เลยค่ะ โอ้ย หมวกปิดหน้า หมวกปิดหน้า จะต้องตัดทิ้งค่ะ เพื่อเตรียมตัวให้เขาพักตัวก่อนถึงฤดูใบไม้ผลิค่ะ เดี๋ยวตัดดอกเขาไปแช่ไว้ในเจกันในบ้านค่ะ ให้ดอกกุหลาบแก่เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ดอกกุหลาบสวยไหมคะ สวยเนาะ แต่ต้องตัดทิ้งค่ะ ตัดทิ้ง กุหลาบของวรุตาค่ะ สีสวยเนาะ สีสวย สีสวยมากเลยค่ะ ช่อกุหลาบช่อนี้มอบให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ อ่ะ รับกันเอาไป กุหลาบกุหลาบสวยๆค่ะ วรุตาทำสวนยังไม่เสร็จค่ะ แต่ยังไงก็ เดี๋ยวคอยไปติดตามกันคลิปหน้านะคะ สามสิบ วันล็อกดาวน์ในประเทศเยอรมันชีวิตประจำวันของวรุตามีอะไรบ้างก็ นี่แหละค่ะทำสวนอยู่บ้านทำความสะอาดบ้าน สามสิบ วันที่อยู่กับบ้านตัวเอง ง่ายๆ สบายๆ กับวันที่ฝนไม่ตกอากาศหนาวนิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็ยังมีความสุขอยู่เหมือนเดิมค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ อย่าลืมนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากๆ โปรดดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้วรุตาต้องขอตัวไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย